ลงมานะครับถึง 1921.394 เห็นไหมครับ อีกอันนึงราคาลงมานะครับ มีไส้ลงมาเหมือนกันเลยนะครับ ที่ 1919.39 อีกอันนึงนะครับ อยู่ที่ 1933.95 แปลว่าอะไรครับ ห่างกันเป็นพันจุดเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โบรกที่มีการทิ้งตัวลงมานะครับ แล้วกลับขึ้นไปเนี่ยห่างกันเป็นพันจุดเลยนะครับ ต่อไปครับโบรกที่เราเล่นกันอยู่นะครับ ลงมาที่ 1921.394 ตรงกันกับโบรกแรกไหมครับ กลับไปที่แผ่นแรก เนี่ยฮะ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ราคาตรงกันเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ อีกอันหนึ่ง 1933.77 ห่างกันเป็นพันจุดนะฮะ อีกอันหนึ่ง 1921.62 ห่างกันเป็นพันจุด แต่ก็ทิ้งเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ไปอยู่ที่ 1921 เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ 1915.65 เลย อันนี้หนักเลย 1915.65 อันนี้หนักเลย ต่อไป 1934.07 นี่ อันนี้ก็คือไม่กดตัวลงนะครับ ไม่กดตัวลงนะครับ อีกอันนึง 1936.16 อันนี้ก็ไม่กดตัวลง เห็นไหมครับว่าครึ่งครึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ กับกราฟชุดนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น time frame H1 นะครับ แล้วผมจะเอาไปให้คุณดูนะฮะ แท่งที่มันกดตัวลงมาเนี่ยคือแท่งนี้ถูกไหมครับ ก็คือ GMT บวก0ตอน 5 ทุ่ม หมายความว่า 6 โมงเช้าตลาดเปิด ซึ่งแท่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วโบรกเกอร์ที่รับกินเองกับไม่รับกินเอง คุณดูได้จากตรงนี้เลยนะ อันนี้เรื่องที่ 1 ก่อนนะ ถ้าราคาไม่กดตัวลงมาเนี่ยโบรกเกอร์นั้นเนี่ยรับกินเองแน่นอนแล้ว 100%เพราะอะไรรู้ไหมครับ แท่งนี้ไม่ใช่แท่งที่spike ลงมา แล้วก็ดึงกลับขึ้นไป แต่แท่งนี้นะครับ เป็นแท่งที่ นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไกลหน่อยไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บจริงๆดู M5 ก็ได้นะถอยไปอีกก็ได้ ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีกนี่ทุกคนดู นี่ครับ นี่คือ time frame M1 ของเมื่อ6โมงเช้าเมื่อเช้านี้ครับทุกคน เห็นหรือยังครับ มันไม่ได้ขึ้น มันไม่ได้ทุบลงมาแล้วดึงกลับขึ้นไปทันที เห็นยัง เห็นไหมครับ เห็นรูปยัง นี่คือกราฟที่แท้จริงเลย เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ที่รับกินเองเนี่ย เขาจะ limit การ spike ของกราฟแบบนี้เอาไว้ เพื่อป้องกันคนที่จะได้ไม้ buy limit หรือ sell limit เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับออเดอร์จะไม่ถูก matching จะไม่ถูกส่งเข้าตลาดนะครับ นี่คือการกันวิธีที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแท่ง M1 เนี่ยแท่งนี้ใช้ถึง 3 นาทีนะครับ ในการทิ้งตัวลงมา ดึงตัวกลับขึ้นไป แล้วก็ต่อกันอย่างเนียนเลยนะครับ ดันขึ้นไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเห็นพิมพ์คำว่าเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบรรดาโบรกเกอร์ทั้งหมดเมื่อกี้ขึ้น list มาใหม่ครับ เนี่ยฮะ ที่มีโลโก้โบรกเกอร์ต่างๆนะครับ พวกคุณจงดูได้ครับว่าคุณถูกส่งสัญญาณไปไหมนะครับ อ่ะเนี่ยครับโบรกที่ไม่ทิ้งลงมาคุณก็ไปคิดเอาเองนะครับ ส่วนโบรกเกอร์ที่ทิ้งลงมา ก็เป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะมาดูรูปภาพบนจอผมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เถียงกันทั้งโลกครับ ผมจะตอบคำถามพวกคุณให้ครับ สิ่งนี้เกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งที่เรียกว่า liquidity provider นะครับ ก็คือคนที่เป็นคนส่งราคามาให้กับโบรกเกอร์นะครับ โดยโบรกเกอร์จะต้องส่งสัญญาณให้กับ LP ก็คือ liquidity provider แล้ว provider ก็จะส่งให้ธนาคาร ซึ่งจะรับออเดอร์ของเราไปนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 1 วินาทีในการส่งไปส่งกลับของออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้กราฟมันสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ทิ้งลงมาเป็นแท่งแล้วก็ดึงกลับไปนะครับ อย่างที่ทุกคนเข้าใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกคุณ ผมกำลังจะบอกอะไรพวกคุณบางอย่าง คนที่เล่นโบรกเกอร์ที่มันไม่ได้ทิ้งลงมาเนี่ย ผมไม่อยากจะใช้คำว่าเปลี่ยนซะเถอะนะฮะ แต่ก็คำนั้นแหละนะครับ <laughs> ก็เปลี่ยนซะเถอะนะครับ เพราะว่าเราสูญเสียโอกาสและแน่นอนครับว่าโบรกเกอร์ทำอะไรไว้ โบรกเกอร์ตั้ง limit เอาไว้ครับที่ MT4 Manager ที่ Platform Manager ในการ manage เพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ทำกำไรจากเหตุการณ์แบบนี้ได้เลยนะครับ buy limit ไว้ก็ไม่โดน เดี๋ยวผมจะพาไปดูแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น refresh เลยง่ายกว่า ไกลเกินเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้ผมมาบอกทุกคนว่าเนี่ยไอ้แท่งเนี้ยที่มันทิ้งตัวลงไปเนี่ยมันมีเนื้อเทียนที่สมบูรณ์ถึง 3 นาที มันไม่ได้ทุบตู้มแล้วบินกลับอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราได้ buy limit ข้างล่างมาเยอะเลยเนาะแล้วเราก็ปิดหมดเลย แล้วเราก็เก็บเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ยังไม่วิ่งต่อให้เราเลยนะครับจนมาถึงตอนนี้เวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราถือไม้ sell กับไม้ buy ห่างกันทั้งหมด 7,467 จุดครับ อยากจะบอกทุกคนว่า ต่อให้โบรกเกอร์ที่คุณเล่นอยู่ มันมีการทิ้งไส้ลงไปแบบนี้นะครับ แต่คุณไม่ได้ออเดอร์ คุณงงไหมทำไมคุณไม่ได้ออเดอร์ เพราะว่าเส้น buy เนี่ยจะต้องใช้เส้น spread ข้างบนใช่ไหมครับ เขาเลือกที่จะไม่ limit กราฟเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่สงสัยในตัวโบรกเกอร์เขา ราคาก็จะถูกกดตัวลงมาแต่ spread จะอยู่ที่เดิมนึกออกไหม spread มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมที่ 1933 ใช่ไหมแต่ราคาเนี่ยมันทุบลงมาทำไส้ให้คุณเห็นว่ามันเคยมีร่องรอยลงไป ตุ้ม แต่มันเป็นการถ่าง spread ถ่าง spread ในระยะ 2,000 จุด 1,000 จุด เพื่อที่คุณจะไม่ติด buy limit เพราะว่า spread คือเส้นราคาเสนอซื้อคุณเนี่ยมันไม่ลงไปแตะเส้นออเดอร์ด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะเสียโอกาสในการได้กำไรไม้นี้ขึ้นมาอีกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์มีวิธีมากมายนะครับที่จะ trick คุณนะครับ เช่น limit เอาไว้ไม่ให้กราฟที่ spike เร็วเกินไปภายใน 1 วินาทีเนี่ยเกิดการแบบนี้นะครับ2นะครับถ่าง spread เพื่อให้คุณเนี่ยไม่สามารถ ไปโดน buy limit sell limit ได้นะครับ 3 ก็คือไม่ matching order เลยเราเรียกว่า requote ก็คือราคาลงไปโดนแล้วไงอะ requote ไปเลย นะครับ และ 4 ถ้าเป็น sell stop buy stop คือซวยด้วย คือไปปิดไปเปิดออเดอร์ตรงที่มันไปไกลที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออเดอร์ ที่ fair play คือกราฟเป็นยังไง ราคาไปถึงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับโบรกเกอร์ควรจะปกป้อง เทรดเดอร์โดยการ ที่จำกัด spread ไม่ให้เกิน 80 หรือไม่ให้เกิน 100 มากสุด นะครับ ไม่งั้นอย่างนี้ เวลาราคาทุบตู้มลงไปแต่ spread ยังถ่างอยู่อย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ไม้ buy กลับมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณเสียเปรียบนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าคุณติด buy อยู่ คุณจะได้ไม้ buy ดีๆมาแก้คุณก็ไม่ได้ แถมคุณโดนถ่าง spread ออกอีกต่างหากทำให้ไม้ buy ที่คุณโดนลากอยู่เนี่ยติดลบมากขึ้นไปอีก อาจจะพอร์ตระเบิดจากการถูกถ่าง spread เมื่อเช้านี้เลยก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ใน1โบรกเกอร์เราจะเรียกว่าในนั้นเนี่ยจะมี book A กับ book B book A เนี่ยคือ ส่งให้ตลาดนะครับ book B เนี่ยก็คือเอาไว้รับกินเอง ซึ่งในประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับจะเป็น book B นะครับจะไม่ได้ส่งออเดอร์ให้กับ liquidity provider เพราะเขาถือว่าประเทศเราเป็นประเทศที่เทรดเดอร์ด้อยพัฒนานะครับ เป็นประเทศที่เทรดเดอร์เทรดยังไงก็เสีย เป็นประเทศที่เล่นเป็นการพนัน ไม่ได้เล่นเป็นการลงทุน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยอมให้โบรกเกอร์กระทำกับเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ นั่นคือคำถามที่ผมถามพวกคุณ พวกคุณตอบด้วยใจของพวกคุณเองนะครับ พวกคุณเห็นแล้วนะครับ ผมให้พวกคุณดูแล้วว่าโบรกเกอร์ทั้งโลกวันนี้เป็นไง เอาขึ้นมาดูอีกทีนึง นะครับ ครึ่งครึ่งเลยนะครับ ที่ราคาทิ้งไม่ทิ้ง เห็นไหมฮะ โบรกแรกนี่ 1921.394 โบรก2 1919.39 โบรกอีกโบรกหนึ่ง 1933.95 โบรกเกอร์บ้าอะไรราคาจะห่างกันขนาดนั้น ใช่ไหมครับ อีกโบรกหนึ่งครับ เราใช้กันอยู่ 1921.394 เท่าโบรกแรกเลยเห็นไหม แต่เราได้ออเดอร์ แต่โบรกแรกไม่ได้ออเดอร์นะ หมายความว่าโบรกเกอร์แรกอะหน้าแรกอะรูปแรกอะ ราคาทิ้งลงมาจริงนะ แต่คุณไม่ได้ออเดอร์เพราะเขา requote ไม่ได้ถ่าง spread ด้วยแต่ requote ก็คือไม่ matching order ให้นะครับ ส่วนอีกอันนึงราคาทิ้งลงมานะ แต่ถ่าง spread คุณไม่ได้ออเดอร์ อีกอันนึงราคาไม่ทิ้งเลย ไม่มีสิทธิ์ได้ออเดอร์นะครับ ไม่มีร่องรอยของกราฟหลงเหลืออยู่ อีกอันนึง ราคาทิ้งลงมา เราได้ออเดอร์กลับขึ้นมาอย่างสวยเลยนะครับ อีกอันนึงราคาไม่ทิ้งมาไม่มีสิทธิ์ได้ออเดอร์ อีกอันนึงราคาทิ้งมาได้ออเดอร์ อีกอันนึงราคาทิ้งมาแต่ไม่ได้ออเดอร์ อีกอันนึงราคาไม่ทิ้งไม่ได้ออเดอร์ อีกอันนึงราคาโคตรไม่ทิ้งเลย ไม่ได้อะไรเลย นะครับทั้งที่ โบรกเกอร์ ขวาสุดเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย เป็นโบรกเกอร์ที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะ ทุกคน ติด100บริษัทแรกของโลกด้านการเงินทางด้านความน่าเชื่อถือด้านการเงิน แต่ทำไมทำแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่าให้คุณฟังนะครับคือ การที่เราจะได้ราคาที่ดีที่สุด spread ชิดที่สุดนะครับ spread ชิดที่สุดผมขออนุญาตวาดรูปได้ไหม ผมว่าผมวาดรูปดีกว่าพวกคุณจะได้เข้าใจนะครับ รูปภาพวาดตรงไหน นี่ นี่นะครับพวกคุณ ผมขอวาดรูปนะ ให้พวกคุณเข้าใจ structure นี้นะ คุณจะได้เข้าใจ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ใช้มันนานมากแล้วผมจำไม่ได้สีเลือกไง อันนี้แล้วกันนะ พวกคุณดูนี่นะครับผมจะวาดกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับ ภาพวาดไม่ค่อยสวยอย่าโกรธผมนะผมไม่ได้จบศิลปะมานะครับ อันนี้เราเรียกว่าแบงค์นะครับ ธนาคาร แบงค์นะครับ ธนาคาร แบงค์ นะครับธนาคาร ทีนี้เนี่ย ธนาคารต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาเสนอซื้อกับราคาเสนอขายที่แตกต่างกันเราเรียกว่า raw spread เนาะ ผมจะชี้ไปนะครับ แบงค์เนี่ยเขาจะส่ง สิ่งหนึ่งออกไปนะครับ เราเรียกว่า raw spread raw ที่แปลว่าดิบอะครับ spread นะครับ raw spread นะครับ raw spread เนี่ย เป็น spread ดิบ นะครับ ซึ่ง ทองคำเนี่ยคุณรู้ป่ะ ว่าเขาส่งไปแค่ นี้เองนะ$3 ถูกไหม$3 สหรัฐ นะครับแล้วเขาส่งไปให้ใครล่ะในเมื่อธนาคารไม่สามารถที่จะทำเลเวอเรจได้สูงธนาคารทำได้สูงสุดคือ1 ต่อ 5นะครับธนาคารก็เลยส่งไปให้ สิ่งที่เรียกว่า นี่ครับ อันนี้เนี่ยนะครับ เป็นคนทำหน้าที่แทนธนาคาร เราเรียกคนนี้ว่า LP นะครับ LP หรือว่า Liquidity Provider ซึ่ง LP ในระดับโลกเนี่ยจะมีอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณ 7-14 เจ้า ตอนนี้น่าจะเหลือ 7 แล้วนะครับ LP เนี่ยจะได้รับ raw spread นะครับ มาจากธนาคาร เพราะฉะนั้นธนาคารเนี่ยก็จะส่งไอ้ spread ดิบเนี่ยนะครับ มาหา LP หมดเลยนะครับ จากทุกธนาคารนะครับ ทั้งโลกนะครับ กับหลาย ๆ LP นะครับ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นเนี่ย LP เนี่ยก็จะทำหน้าที่เลือกราคาที่ดีที่สุดของแต่ละแบงค์นะครับ ราคาที่มันดีที่สุดของแต่ละแบงค์เนี่ยนะครับ ราคาฝั่งเสนอซื้อกับฝั่งเสนอขายที่ดีที่สุดของแต่ละแบงค์นะครับ มาเพื่อให้ spread เนี่ยมันชิดที่สุดนะครับ เพื่อให้ spread มันชิดที่สุด ระหว่างราคาเสนอซื้อราคาเสนอขาย หลังจากนั้นเนี่ย LP ก็ส่งนะครับ สัญญาณนี้นะครับ ไปให้กับใครครับ ให้กับใครครับ ให้ใครเอ่ย ให้กับโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์นะครับ หลังจากนั้นโบรกเกอร์ทำยังไง โบรกเกอร์ก็ส่งราคาต่อมาให้เราไงครับ โบรกเกอร์ก็ส่งราคาต่อมาให้เทรดเดอร์นะ เทรดเดอร์ นี่เป็นแบบนี้นะครับ พอเทรดเดอร์จะเทรดทีนึงเกิดอะไรขึ้น โบรกเกอร์เนี่ยจะถูกนับเป็น1 player เสมอนะครับ เทรดเดอร์ทั้งใต้โบรกโบรกหนึ่งเนี่ยจะถูกนับเป็น1เสมอ แล้วที่ LP เนี่ยโบรกเกอร์จะต้องไปเติมเงินในกระเป๋าเอาไว้นะครับ เงินในกระเป๋าที่โบรกเกอร์ทุกคนต้องไปเติมเอาไว้เนี่ยนะครับ เราเรียกว่า Omnibus นะครับ ไป search ได้นะครับ Omnibus นะครับ เป็นกระเป๋าของแต่ละโบรกเกอร์นะครับ ที่ต้องไปเติมเงินไปที่ LP ทีนี้เนี่ยพอเราส่งสัญญาณซื้อขายมาปั๊บเนี่ย ไอ LP เนี่ยมันก็ส่ง raw spread นะทุกคนมาให้กับโบรกเกอร์อีกนะครับ นี่นะครับ raw spread นะครับ raw spread แปลว่าอะไรครับ มันส่งมาเท่าไหร่ 3 ดอลลาร์อีกแล้วนะครับ ส่งมาเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมมองแบงก์กับ LP เนี่ยคนเดียวกัน แค่แบงก์เนี่ยทำหน้าที่ได้แค่1ต่อ5แต่ LP เนี่ยทำหน้าที่ได้ถึง1ต่อ100แล้วโบรกเกอร์เนี่ยเอามาบวกเองเป็น1ต่อ1,000 1ต่อ2,000นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะโบรกเกอร์มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นี่ดูนะ ผมจะแบ่ง section แล้วนะ คุณจะเห็นภาพชัดแล้วนะทีนี้นะ นี่ครับ ระหว่างทางเนี่ยนะครับ นี่ ดูนะ ดูดีๆนะ มันจะมี meta quote meta quote ก็คือพวก MT4 MT5 ขอคนละสีแล้วกัน นะครับ พวก MT4 MT5 นะครับ อ่ะ เอาเป็นสีนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆ MT4 MT5 C Trader นะ เป็นต้นนะครับ เป็นต้นนะ เป็นต้นนะ แล้วก็ Trading View Live Trade แล้วก็แพลตฟอร์มอะไรอีกมากมายนะครับ อ่ะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ต้นทุนของโบรกเกอร์คือกี่ดอลลาร์ 3 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าโบรกเกอร์เนี่ย เอามาขายให้กับเทรดเดอร์อย่างเราเนี่ยนะครับ ในการเล่นเนี่ย30 ดอลลาร์ spread เนี่ย spread นะฮะ30 ดอลลาร์ 30 ดอล30 ดอลลาร์สหรัฐจาก 3 เป็น 30 เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยจะส่งสัญญาณของเทรดเดอร์ไปให้กับ LP กลับไปที่แบงค์ได้เนี่ยโบรกเกอร์ต้องไปจ่ายไอ้นี่นะครับ 2.7 เหรียญ ไอ้นี่ 2.7 เหรียญ ไอ้นี่อีก 2.7 เหรียญ แปลว่าโบรกเกอร์จ่ายรวมๆไปเกือบ 10 ดอลแล้วเนาะ แต่เขาคิดเรา 30 เนาะ แล้วเขาก็เอาไปให้ IB ไงทุกคน ค่าการตลาดไง introduce broker อีก 10 เหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบรกเกอร์จะลงทุนกับค่าการตลาดหรือพวก IB เนี่ยเยอะมากเพื่อที่จะดึงคนเนี่ยมาล่อคนให้เข้าไปเล่นในโบรกเกอร์แต่ละโบรกเราเรียกคนพวกนี้ว่า introduce broker ทำให้เทรดเดอร์เนี่ยต้องเทรดในราคาที่แพงขึ้นใน spread ที่กว้างขึ้นนะครับ และในเกมที่เขากำหนด อันนี้คือ book A 100%แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารับกินเองก็คือตัดท่อนี้ทิ้งไปเลยครับทุกคน ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ จะตัดแค่นี้เลยครับ รับราคามาแล้วไม่ส่งราคากลับ อย่างนี้เลย ผ่าครึ่งอย่างนี้เลย รับราคามาไม่รับราคากลับไป อันนี้เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับทุกคน เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยนะครับทำการส่ง raw spread 3 ดอลลาร์มาให้ LP LP ส่งราคา raw spread ไปให้โบรกเกอร์ โบรกเกอร์เอาไปชาร์จกับเทรดเดอร์เพื่อให้ค่า spread มันแพงขึ้น ทุกๆ 1หลอตจากที่เราจะต้องเสียแค่ 3 ดอลลาร์ เราต้องเสีย 30 ดอลลาร์ตอนเราออกออเดอร์ 30 ดอลลาร์นั้นถูกเอาไปจ่ายให้ใครครับ แพลตฟอร์ม พวก MT4 MT5 cTrader TradingView พวกนี้ 2.7 ดอลแล้วก็อีก 2.7 ดอลเอาไปให้ Liquidity Provider เป็น 5.4 ดอลบวก raw spread เป็น 8.4 ดอลลาร์ แล้วก็ให้ IB อีก 10 ดอลลาร์ ก็เป็น 18.4 ดอลลาร์โบรกเกอร์จะเหลืออยู่ 11.6 ดอลลาร์สหรัฐ เอาไว้บริหารจัดการเป็นกำไรนะครับสำหรับการเทรด เพราะฉะนั้นการส่งเข้าตลาดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มี player เล่นเยอะพอในโบรกเกอร์นั้นๆเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มค่าในการเปิดโบรกเกอร์ เพราะว่าค่ารายเดือนของ MT4 MT5 ค่าบริการ LP Bridge นะครับ เรายังขาด Prime XM อยู่นะครับ ในนี้จะมี Prime XM มี Bridge ด้วย เดี๋ยวมันจะยากไป เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มันจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย โบรกเกอร์ที่คนเล่นน้อย ก็เลยเลือกที่จะไม่ส่งตลาด เพราะว่าส่งตลาดไปตัวเองก็ได้แค่ 11 เหรียญต่อ 1 หลอต แล้วคนเล่นน้อยมันก็ไม่พอค่าใช้จ่ายพนักงานใช่ไหมครับ support เอยพนักงานเอย มันก็เลยเปลี่ยนเกมเลย เกมก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น แชร์ลูกโซ่บ้าง โดยเอา Forex มาอ้าง เป็นทองคำมาอ้าง เป็นคริปโตมาอ้าง เป็นเครื่องมือนะครับ มาหากินกันนะครับกับคนทั่วไป แต่ส่วนใหญ่คุณดูดีๆครับ เงินส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ใคร อยู่ที่ IB หรือ Introduce Broker เขาหาคนมาเล่น คนจะได้ คนจะเสีย แต่ IB ก็ยังได้เสมอ นะครับ เทรดเดอร์ก็เทรดไปสิ เทรดเดอร์ก็เทรดไปสิ เทรดให้ตายไป นะฮะ IB ก็เอาเงินไป ไป ไปนะครับ เทรดเดอร์เทรดได้กำไร IB ก็บอกคุณจะได้คุณจะเสียก็ไม่เกี่ยวกับฉันเพราะโบรกเกอร์เป็นคนจ่ายให้ฉัน จริงๆไม่ใช่นะครับ เขาบวก spread มาแล้วนะครับ เพื่อให้เทรดเดอร์มารับผิดชอบแล้วเอาไปจ่ายค่า IB ค่าการตลาด เข้าใจไหมครับ เรื่องนี้ทุกคนวันนี้เข้าใจไหมครับ คุยกับคนทางบ้านหน่อย คุณปัทมานะครับ บอกว่าขอบคุณอาจารย์สำหรับความ